สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอแปมลำเพลิน Official ฮอดหน้างานแล้วค่ะพี่น้องโอ้สุดๆเลยฮ้อนแบบบ่มีทิศสิอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จิน
ไฟอันรถเบิร์ด
อุ๊ยเหี่ยวแตกแล้วพี่น้องโอ้ยอ้ายเอ้ยปีนี้มันมาฮ้อน
อยู่บ่ได้วะ
มันมาฮ้อนคักแต่ปีนี้
สุดๆเลย
ไปจอดร้านกินข้าวเขาเจ้าจ่มว่าโอ้ปีนี้ทำไมมันร้อนจังว่าซั่นส่วนปีนี้ส่ำนี้ปีหน้ามันสิบ่ได้
งานจนแบบไฟเบิดจนได้ไม่ใช่
ไฟรถเบิดบ่อ้าย
แม่น
เป็นจั่งใดอั่นเขาคือได้มาตำดาก
อันมันรถมันหลายเนาะ
มื้อลงอั่นกรุงเทพเหรอคะ
แม่นแม่นอยู่กรุงเทพรถมันหลายรถเบรกมันเกินกันทุกจักทุกจักหลายมันก็ได้เข้าไปได้ตำเขาดอกได้เขามาตำห้องนี่
เขามาตำดากเราพี่น้องโอ้ยใครอยู่รถมันแข็งค่ะพี่น้องคะตำดาก
เป็นยังไงไอ้เกือบลงทางหมดแล้วไอ้หักลบเขาไหม
ทางลบเขา
แม่นคันมาหักลบมันคือหญ้านายูอะ
โอ้ย
หักลบลงเกือบลงอะกลางเกาะกลางอะแต่เขามาส้นด่างอีกทีนึงสามขั้นต่อกัน
แรงอยู่เดะนี่
ดังแห้งครับ
แรงอยู่พี่น้องอันนี้ใครยังว่ามีอันนี้เนาะยังมีอันนี้ช่วยเนาะ
ตอนนี้จักองศาตอนนี้
ป๊าดพี่น้องคะ ประมาณ40
41
น่าจะอ้ายหม้องอยู่หม้องเซาเป็นแต่น้ำมูกเป็นแต่น้ำมูกไหลภูมิแพ้ค่ะโอ้ย
แดดไม่ได้แค่ตาเลยอะปีปีอยู่
อุ๊ยๆหม้องนี้คือเย็นจัง
ยังไม่บอกมา
เทิงเย็นเทิงร้อนพี่น้องลมร้อนร้อนบักคักแต่ใครอยู่ว่ามีลมลวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องคะตลาด โอ้ย หม้องเซา ใครอยู่อยู่ใกล้น้ำใกล้หยัง ร้อนแดดคักพี่น้องค่ะ สถานที่มันกว้างขวางแรง ว้าง กว้างขวาง พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอกค่ะ โอ้ย สุดๆ หน้างานตอนนี้สุดๆ ใครอยู่ว่ามีร้านข้าวร้านหยังหน้างานพี่น้อง เวทีแล้วแล้วเด้อค่ะนี่ เวทีแล้วแล้ว สภาพของดิฉันแต่ว่า เราทาครีมกันแดดแล้วนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะ พี่ต้นกับเฮียแตกเฮียแตนพี่จินหมู่นั้นพี่น้อง ร้านน้ำแข็ง โอ้มีร้านน้ำแข็งใกล้ๆ ซักผ้าก็อยู่ใกล้ๆ เอ้ย อีพ่อหล้าเลานอนตั่ว เลาว่าเลาบ่สู้แดดพี่น้องค่ะ เป็นลมเป็นหยัง แต่หล้าเราก็ตื่น เพิ่งจะตื่น บรรยากาศในงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ร้านค้าหลายเด้บัดนี้ ถ่ายแล้วก็จะเข้าร่มเพราะว่าแดดร้อนเครื่องมันจะแบบสรวน เป็นกำลังใจให้แม่นกพี่น้องค่ะ ไฟไหม้โรงจอดรถเพิ่น นานาจิตตังชีวิตมนุษย์อะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้ย คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย ก็หน้าร้อนเนาะ อิหยังพ่อสีด หม้องอยู่หม้องเซาเบ้ย ร้อนคักบ่ พ่อหลานแล้วอยู่ส
โอ้สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
ไม่ร้อนกันเลยนะคะยูทูบเรา
ร้อนค่ะร้อน ร้อนเหมือนเดิมค่ะ อุ๊ย มันมาแล้ว มันมาแล้วพี่น้อง มันมาแล้ว <chuckles> นอนไส
ก่อนนอน นอนนั่นที่สวนมองเก่านั่นแบบ
บ่
พยากันใช้ตัวอะไรฮะ
ไกลเอื้อยบ่
นอนใส่เพิ่นวะ
ไกลเอื้อยบ่
ห่างจากงานวัน3 โล
อุ๊ยเรารอกันวะ
ออก
เอ้ยพี่น้องพี่ๆเรามานั่งเล่น โอ้ย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องคลิปนี้คลิปแรกของหน้างานค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยย่างออกไปไกลเจ็บขา
ขอเด้อไอเด้อ แข็งแรงสบายสบาย
เพื่อนนั่งอยู่ตัวเองลูกโอ้ย ไปนั่งตรงนู้นไปเร็วๆ